ปลาแก้มช้ำ ตกสนุกกินอร่อย ปลาแก้มช้ำเป็นปลาน้ำจืดในวงปลาตะเพียน มีรูปร่างทั่วไปคล้ายปลาชนิดอื่นในวงนี้ แต่มีรูปร่างป้อม กลมกว่า ด้านข้างแบน หัวเล็ก ปากค่อนข้างเล็กและอยู่ปลายสุด มีหนวดสั้นๆและเล็กจำนวนสี่เส้น มีเกล็ดค่อนข้างใหญ่ สีตามบริเวณลำตัวและหัวจะเป็นสีขาวเงิน หลังสีน้ำตาลอ่อน ฝาปิดเหงือกมีสีแดงหรือสีส้มเหมือนรอยช้ำ อันเป็นที่มาของชื่อ บริเวณหลังช่องเปิดเหงือก มีสีแถบดำ ครีบทั้งหมดมีสีแดง ครีบหางจะมีสีแถบดำ ขนาดเมื่อโตเต็มที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร พบกระจายอยู่ทั่วไปทุกภูมิภาคของไทย โดยอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูงใหญ่ และบางครั้งอาจจะปะปนกับปลาตะเพียนชนิดอื่นๆ เช่นปลาตะเพียนเงิน ปลาตะเพียนทองหรือปลากระแหเป็นต้น มีชื่อเรียกต่างๆมากมายตามแต่ละภูมิภาค เช่นภาษาใต้เรียกปลาลาบก ภาษาเหนือเรียกปลาปกส้ม ภาษาอีสานเรียกปลาสมอมุก หรือปลาขาวสมอมุกเป็นต้น เป็นปลาที่นิยมใช้บริโภคเหมือนปลาตะเพียนทั่วไป และนิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม โดยปลาที่ถูกเลี้ยงในตู้กระจก สีสันจะสวยกว่าปลาที่อยู่ในธรรมชาติ การตก ในแหล่งหมายที่มีปลาแก้มช้ำอาศัยอยู่นั้น มักจะเห็นมารวมฝูงว่ายหากินอยู่ริมตลิ่ง การตกปลาฝูงจึงทำให้ผู้ตกสนุกเพลิดเพลิน โดยการตกปลาแก้มช้ำนั้นนิยมตกด้วยรูปแบบทุ่นลอย ด้วยคันชิงหลิว คันไม้ไผ่ เพราะอาศัยการวัดอย่างเดียว ไม่ได้สู้ปลาอะไร ด้วยขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก โดยจะเตรียมอุปกรณ์ คันความยาวก็ตามสะดวกตามความเหมาะสมของแหล่งหมาย สายเอ็นนั้นใช้ได้ตั้งแต่ สี่ถึงสิบ ปอนด์ ทุ่นโฟม ทุ่นชิงหลิว ตะกัว ตะกัวฟิลสำหรับทวง หรือจะไม่ใช้ก็ได้ ตาเบ็ดขนาดเล็ก อย่างตาเบ็ดจินุ บางๆ คมๆ ขนาดเบอร์ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เหยื่อ เหยื่อที่ใช้ตกปลาแก้มช้ำก็เช่น ไส้เดือน กุ้งฝอย อาหารเม็ดปลา เหยื่อนวดสูตรต่างๆ ขนมปัง รวมไปถึงเหยื่อปลอมขนาดเล็กด้วย แนวทางการตก โดยมากนั้นการตกปลาแก้มช้ำ นิยมตกด้วยทุ่นลอย ซึ่งจะตกริมฝั่งหรือไม่ไกลจากฝั่งมากนัก เพราะมันมักรวมฝูงหากินบริเวณริมฝั่ง การตั้งทุ่นก็อาจจะไล่ตั้งแต่ระดับกลางน้ำขึ้นมา ในแต่ละแหล่งหมายก็อาจจะตั้งไม่เหมือนกัน หากเจอฝูงปลาแก้มช้ำนั้น มันจะเข้ารุมกินเหยื่อ บางทีโยนเหยื่อไปยังไม่จมน้ำดี ทุ่นยังไม่ตั้ง มันก็ลากทุ่นแล้ว การวัดปลานั้นก็อาศัยจังหวะการดูทุ่นต่อทีที ลากยาว ทุ่นจม ก็วัดได้เลย หากวัดไม่ติดบ่อยๆ ก็ควรดูความคมของเบ็ด หรือลดขนาดตาเบ็ดให้เล็กลง นอกจากนี้นั้นการตกแบบตะกร้อหน้าดิน ก็มักได้ตัวเหมือนกัน แต่จะน้อยกว่าการตกด้วยทุ่นลอย การตกด้วยเหยื่อปลอม การตกด้วยเหยื่อปลอมแบบเจาะจงตัวนั้น ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยที่จะได้หลายๆตัว แต่เป็นปลาที่ถือว่ามีความดุดัน ไล่กัดเหยื่อปลอมหลายๆชนิดเลยทีเดียว และถือว่ามีการตกได้ด้วยเหยื่อปลอมบ่อยครั้งมาก โดยเหยื่อที่มันมักเข้ากัดก็เช่น เหยื่อผิวน้ำ popper pencil เหยื่อปลั๊กทั้งดำตื้นและดำลึก เหยื่อ spoon spinner กระดี่เป็นต้น โดยนักตกปลาสาย ยู แอล สาย stream มักจะได้ตัวมันบ่อยๆ ด้วยเหยื่อที่ใช้มีขนาดเล็กพอเหมาะพอดีให้มันไล่กัดได้นั่นเอง ปลาแก้มช้ำ นอกจากตกสนุกแล้ว ยังเป็นเมนูกับข้าวกับแกล้มได้อีกด้วย ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ